หมาม้าหาทำอีกแล้วค่ะทุกคนวันเกิดลูกชายครบสองขวบหมาม้าก็เลยอยากทำเค้กให้ลูกเองนะคะ โดยเป็นการทำเค้กฟองดองค่ะ ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน ข้างในเค้กก็จะเป็นนูเทลล่าค่ะ น้ำช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็บัตเตอร์ครีมนะคะ มีทั้งหมดสอง layer ค่ะ ซึ่งหม่าม้าก็ไม่เคยคิดว่าการทำเค้กฟองดองมันจะยากขนาดนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มปาดเค้กนะคะ ด้วยบัตเตอร์ครีมแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปพักก่อนนะคะ แล้วก็มาเตรียมฟองดองกันค่ะ อันนี้เราก็นวดฟองดองไปเรื่อยๆนะคะ ผสมสีเองด้วยค่ะ นวดจนสามารถคุมเค้กได้นะคะ แล้วก็มาคุมเค้กเลยค่ะ ลูบๆปาดปาดขอบขอบให้มันเรียบๆนะคะ แต่ก็อุปสรรคเยอะมากค่ะ แล้วก็เริ่มจากแกะตัวอักษรนะคะ แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ตกแต่งไปเรื่อยๆได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ สวยไหมคะ เค้กของเลโช